พลังของสตรีถูกวางรากฐานมายาวนานด้วยสองมือแม่แห่งแผ่นดินมาวันนี้รัฐบาลมีนโยบายสำคัญในการลดความเหลื่อมล้ำของสังคมและสร้างโอกาสการเข้าถึงบริการของรัฐโดยมีเป้าหมายที่จะพัฒนาคนให้มีคุณภาพและมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคมซึ่งมีกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเป็นเครื่องมือหนึ่งในการขับเคลื่อนสาคัญ การขับเคลื่อนและปฏิรูปประเทศไทยด้วยกลไกลประชารัฐโดยพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์มัน่นคงมัง่งคั่งยั่งยืนนำไปสู่การพัฒนาให้คนไทยมีความสุขภายใต้หลักเศรษฐกิจพอเพียงอันเป็นนโยบายหลักกลุ่มสตรีเด็กและเยาวชนปั้นดินไทยประดิษฐ์เป็นกลุ่มหนึ่งที่ได้ตามรอยแม่ ได้จัดตั้งเพื่อส่งเสริมการประกอบอาชีพของสตรีเด็กและเยาวชนในชุมชนและชุมชนใกล้เคียงมีการดำเนินการทำงานเป็นกลุ่มโดยมีนางสาวพิมพ์ชนกห้วยหงทองเป็นประธานกลุ่มมีสมาชิกทั้งหมด15คนโดยเป็นการรวมกลุ่มจัดทำปั้นดินไทยประดิษฐ์ในรูปแบบต่างๆภูมปัญญางานฝีมือการปั้นดินไทยประดิษฐ์โดยการทำแกะดำปั้นฐานโดยใช้ส่วนผสมจากเปลือกมะกรูดเพื่อให้มีความหอม จากนั้นจึงเกิดการเหลือใช้ของเนื้อมะกรูดกลุ่มจึงมีแนวคิดในการทําผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเนื้อมะกรูดโดยการนําเนื้อมะกรูดมาทําเป็นมะกรูดลอยแก้ว3ารสซึ่งเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมเป็นจํานวนมากแก่ผู้ที่ได้ชิมทั้งจากหน้าร้านและผู้ที่มาศึกษาดูงานที่ทําการกลุ่มเราก็จะมีการส่งเสริมอาชีพนะคะตั้งแต่การขายเราจะให้สมาชิกสตรีนะคะในพื้นที่อำเภอสวนพึ่งเนี่ยนำสินค้าที่ผลิตได้ไปจำหน่าย เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและก,กันกลุ่มปั้นไทยประดิษฐ์นี้นะคะเป็นกลุ่มที่มีจุดแข็งก็คือสมาชิกสามารถรวมกลุ่มกันได้สามารถนําภูมิปัญญาที่มีในชุมชนมาเพิ่มมูลค่าบวกกับศิลปะแล้วก็สามารถสร้างไรายได้ได้ในปีแรกนะคะเราก็รวมตัวกันกู้เงินของบทบาทสตรีภายในหนึ่งปีเราก็คืนทุนได้เลยค่ะเริ่มกู้ครั้งที่สองก็ทำเป็นมะขามลอยแก้วเพื่ออยากทำให้ว่ามีอาหารขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เหลือปุ๋เปลือกมะกูดจํานวนมากก็มาคิดเป็นของที่ระลึกอีกก็จะทำเป็นแกะดูดซับกลิ่นอับชื้นบทบาทสตรีนะคะของอําเภอสวนพึ่งเราไม่เคยคิดนะคะว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือเรามองว่าเป็นญาติพี่น้องกันเวลาเราทําสินค้าอะไรมาใช่ไหมคะเราก็จะมีคนช่วยคิดช่วยแนะนําเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กรมการพัฒนาชุมชนภูมิใจที่มีส่วนสนับสนุนให้ชุมชนเข้มแข็งเศรษฐกิจกฐานรากมั่นคงประชารัฐพลังสามัคคีของทุกภาคส่วนเพื่อนำประเทศสู่การพัฒนาอย่างมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน